ยูโรเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณเข้มมาให้อะไรเขาเป็นของขวัญ
ให้อะไรเป็นของขวัญนะครับ
เออ
ผมก็ บอกไม่ได้
อืม
เป็นความลับระหว่างเพื่อนครับ
อืม
ครับผมเป็นสิ่งสำคัญที่ผมมอบให้เขาเป็นวันเกิดยินดีให้กับเขาครบอายุ
อืม
ยี่สิบห้า ปี
อืม
จริง
แอบไปซื้อมาเหรอหรือยังไง
แอบไปซื้อมา
อืมให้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 เป็นการส่วนตัวเหรอ
ครับผม ให้เป็นการส่วนตัวให้เป็นการส่วนตัวไม่ไม่ออกสื่อครับ
เหรอ อืม
ครับผมเดี๋ยวเป็นประเด็นครับ
พอ อืม
สืบอะไรก่อนไหมว่าเขาชอบแน่นอน
ฮะสืบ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 ก่อนก็เห็นเขาพูด เห็นเขาพูดบอกว่าเขาอยากได้
อืม
ก็ผู้จัดการก็บอกอะไรเงี้ยเออก็เลย ก็เลยซื้อเซอร์ไพรส์เขาแค่นั้น
อืมเขามีมี
ครับ
react ยังไงบ้างตอนเราให้ของขวัญ
เขาก็ดีใจเขาดีใจเขาอยากได้ครับผม
อืม อืม
ก็ให้เขาไป
เออเขามีพูดคุยอะไรกับเราไหม
พูดคุยคือจริงๆเราเราพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วเราก็ให้เขาก็ดีใจที่แบบเออเราเราแบบเราสนใจเขาที่เขาอยากได้สิ่งนี้แล้วเรามอบให้
อืม อืมพอจะใบ้ได้ไหม
ซึ่งจริงๆเขาก็สามารถซื้อเองได้แหละ
พอจะใบ้ได้ว่ามันคืออะไร
ใช่ ไม่ไม่ได้ต้องถามเขาเอง
อ๋อเหรอ
ครับผม
จริงมันมีความเชื่อมโยงกับเขายังไงบ้างพี่ยูโร
เชื่อมโยงเขายังไงบ้างเหรอจริงก็เป็นสิ่งที่เขาแบบเขาชอบ
อืม
ครับแค่นั้นแหละ
ชอบโดยตรงเลย
อืมแค่นี้
<laughs> ราคาล่ะคะ
ราคาก็ไม่แพงมาก
อืมแต่ให้ด้วยใจ
ครับผม ครับใช่
มันเป็นของใช้หรือของที่ระลึกหรือยังไง
อืม
ผมใช้ครับผมใช้ครับ
อืมได้เห็นเขาใช้หรือยังคะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
เออรอดูอยู่
<laughs> รอดูอยู่ครับรอดูอยู่
อืมได้อวยพรอะไรเป็นพิเศษในปีนี้สำหรับเพื่อนคนนี้ไหมครับ
คือจริงๆแล้วผมก็เป็นเพื่อนกันมาโอ้สี่ห้าปีแล้วอ่ะแล้วก็อวยพรมาแบบเดิมตลอดก็
อืม
ก็แค่นั้นก็มีมีความสุขมากๆขอให้มีแต่คนรัก ครับผมมีความสุขในทุกๆวัน
อืม
จริงๆแล้วให้แบบนี้ทุกปีไหมครับพี่ยูโร
อืม
เพิ่งเพิ่งเพิ่งให้ครับเพิ่งให้ครับแต่ก่อนก็จะปีที่แล้วก็จะให้ต้นไม้เพราะต้นไม้มัน ต้นไม้รอบปีที่แล้วกำลังเป็นกระแสต้นไม้ไม้ด่างตอนนี้ตายไปแล้ว
อืม โอ้ <laughs>
ครับผม
เป็นปีแรกที่เป็นของขวัญชิ้นชิ้นใหญ่สุดที่ให้ที่เราให้เข้มป่ะหรือยังไง
จริงๆมันก็พอๆกันนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ
อืม อืมแต่เห็นเขาชอบก็คือ
ใช่
โอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้วคือเขาชอบตั้งแต่ก่อนซื้อให้แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขาชอบ
อืม อืมเขามีไปถามไหมว่าไปแอบสืบจากไหนมาว่าอยากได้นี่
คือเรารู้กันอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาอยากได้สิ่งนี้เขาเห็นเปิดเปิดเปิดอินสตาแกรมดูมันก็จะขึ้นมาแต่เขาก็
อืม
เขาเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจช็อป
อืม
อ่าเข้มหัสวีร์เป็นคนที่ประหยัดตังค์มาก
อืม
ใช่เราก็เออเขาอยากได้ก็ซื้อให้เขาหน่อยวันเกิดเขา
อืม เห็นล่าสุดแฟนมีตก็ไปร่วมแจมกับงานของเข้มด้วยรับบทเป็นพิธีกร
ครับผม ถูกต้องเป็นพิธีกรแรกในชีวิตเลยก็คือขอเขาเป็นนะ
เออ <laughs> จริงเหรอ
ขอเขาเป็นขอผู้จัดการบอกว่าพี่งานเนี้ย คือด้วยความที่เขาจัดมาหลายปีแล้วเราก็ไปเป็นแขกตลอด
อืม อืม
ซึ่งมันรู้ทางแล้วอ่ะเออก็จะมาเป็นแขกเป็น guest เป็น guest อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดมาเป็นพิธีกร
อืมตื่นเต้นไหมกับการจับไมค์เป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิต
มันก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นมันเป็นอะไรที่ใหม่ซึ่งเราไม่เคยมีโอกาสได้เป็นเลยก็ถือว่าไม่ใช่งานจ้างก็เป็นงานเพื่อนแล้วกันเป็นการฝึกประสบการณ์
อืม เออ อืม
ครับแต่ดีนะผมผมรู้สึกว่าผมชอบ
มีนอกสคริปต์บ้างไหมยูโร
มีหลุดไหมเหรอคือจริงๆแล้วอ่ะงาน
เออ
มีพิธีกรหลัก
อืม
มีพิธีกรหลักอยู่แล้วแต่ว่าเราไปแจมแต่ถามว่านอกสคริปต์ไหมมันก็มันตาม feel เหรอด้วยด้วยที่มันเป็นงานไม่เป็นทางการมากเป็นงาน
อืม
entertain งานกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไหลๆไปได้สนุกดีครับ
รู้สึกติดใจไหมอยากจับไมค์พิธีกร
ก็ชอบนะชอบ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 ถ้ามีโอกาสก็อยากขอไปงานคนอื่นอีก
อืม อืม
จริงๆจริงๆยูโรกับเข้มก็เหมือนคนจิ้นกันอะไรเงี้ยมีโอกาสจะจัด fan meeting คู่ไหม
เออ โอ โอกาสอ๋อที่จริงถ้าเป็น meeting คู่อ่ะจะไม่มีแต่ว่าจะมีเป็นสามคนมีพี่เบนด้วยที่อยู่บ้านเดียวกันอาจจะเป็นแบบเป็นคอนเสิร์ตหรือไม่ก็อาจจะมี meeting กีฬาสีอะไรเงี้ยก็มี plan ไว้อยู่ครับ
อืมแฟนๆก็ยังจิ้นอยู่
เชียร์เยอะก็คือมันมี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 แฟนคลับของแต่ละแต่ละบ้านเนาะก็เชียร์แบบว่าเอออยากให้มารวมกันเวลาอยู่อยู่รวมกันแล้วมันมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดี
อืม ดีใจไหมที่แฟนๆก็คือยังยังจิ้นอยู่เวลาเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ยังจิ้นเหรอเป็นเป็นเพื่อนกันไม่ได้จิ้น
เออ <laughs>
ครับแต่ก็ดีใจที่ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้ได้ความสนใจที่แบบแฟนๆชื่นชอบ
แต่ moment จิ้นจิ้นฟินฟินเราเราก็โผล่บ่อยนะใน
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับ
เออมีเรื่อยๆอย่างล่าสุดก็เหมือนแบบ
อืม
จับจับปากกันแบบอะไรอย่างเงี้ยใน story
ครับ
เออ
ส่วนมากเป็น moment ที่ออกมาจาก
เออ moment แบบ
ที่จริง
ธรรมชาติใช่ไหมหรือยังไง
เป็นธรรมชาติจริงไม่มีกล้องก็เป็นอย่างนี้เราก็เล่นกันแบบนี้ตลอดอยู่แล้วอยู่ว่าผมอยากได้แบบนี้แต่ว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่า
เออ อืม
ครับก็อยากทำอะไรใหม่
อยากจัด อยากจัดตรงวันเกิดเลยใช่ไหมให้ตรงเลยให้มัน
ๆตรงวันเกิดไม่ได้อาจจะก่อนวันเกิดสักประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ
อืม
ใช่ตรงวันเกิดมันติด
งานนี้ต้องให้คุณเข้มไปเป็นเกรดไหมคะ
คือเรื่องเนี้ยก็ปรึกษากันอยู่ว่า
เออ
จะเอายังไงดีก็คือเพื่อนอ่ะพร้อมมาอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันจะมันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำถ้าสมมติว่าอยากเจอพวกเราจริงๆอ่ะอาจจะไปงาน meeting รวมเลยดีกว่าแต่ก็รอดูโอกาสอีกทีนะว่ามันมันจะเป็นยังไง
อืม
เราเราจัดผมจัดเข้มก็ไปพอเข้มจัดผมก็ไป
อืม
มัน วนๆอยู่แล้วก็เลยอยากได้อะไรใหม่ๆบ้างก็ลองคิดดูอยู่ครับ
ไว้มีโอกาสอัปเดตอีกทีเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณยูโรครับเพราะว่า